สวัสดีครับ นอกเหนือจากการปล่อย iOS 16.6 RC แล้ว วันนี้ Apple ยังปล่อย iOS 15.7.8 RC และ iPadOS 15.7.8 RC มาให้อัปเดตกันแบบงงๆอีกแล้ว เพราะไม่มีเบต้าอะไรก่อนหน้าโผล่มาก็เป็นเบต้าสุดท้ายเลยครับ โดย iOS 15.7.8 RC รองรับ iPhone ในรุ่นต่างๆ ที่แสดงอยู่บนหน้าจอตอนนี้เลยครับ สำหรับการอัปเดตเป็น iOS 15.7.8 RC ในครั้งนี้ ไม่มีการอัปเดตแบบไร้สายนะครับ เมื่อตรวจสอบการอัปเดตจาก iPhone จะไม่มีการอัปเดตแสดงขึ้นมา วิธีการจะอัปเดตต้องเข้าไปที่บัญชีนักพัฒนาของ Apple แล้วดาวน์โหลดไฟล์เฟิร์มแวร์มาอัปเดตผ่านโปรแกรม iTunes บน Windows หรือ Finder บน Mac ถึงจะอัปเดตได้ครับ เราไปอัปเดตแล้วไปดูกันครับ การอัปเดตใหม่ล่าสุดนี้มีอะไรใหม่ แก้ไขบั๊กอะไรบ้าง ภายหลังการอัปเดตหมายเลขบิลใหม่ของ iOS 15.7.8 RC คือ 19H364 ครับ การอัปเดตครั้งนี้เป็นการอัปเดตด้านความปลอดภัยเพื่อการปกป้องข้อมูลส่วนตัวของเราเท่านั้นครับ ซึ่ง Apple เองก็ไม่ได้ให้รายละเอียดว่าอัปเดตอะไรในส่วนไหนบ้าง ถ้า Apple ให้ข้อมูลเพิ่มเติมในเรื่องนี้เมื่อไหร่ ผมจะรีบมาอัปเดตให้เพื่อนๆได้ทราบกันเลยครับ คาดว่าสัปดาห์หน้า Apple น่าจะปล่อย iOS 15.7.8 ตัวเต็มมาให้ผู้ใช้ iPhone ทั่วโลกได้อัปเดตกันแล้วครับ เดี๋ยวเราไปทดสอบความเร็วและแบตเตอรี่กันต่อ การอัปเดตแบบงงๆในครั้งนี้จะส่งผลอะไรต่อความเร็วและแบตเตอรี่หรือไม่ เพื่อนๆติดตามผลการทดสอบได้ที่นี่ครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชม แล้วพบกับสอนใช้ง่ายนิดเดียวในตอนหน้า สวัสดีครับ